สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ ฝนตกพรำๆค่ะ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนเลยนะคะ โอ้โห ชุ่มฉ่ำค่ะ ต้นไม้ได้น้ำเนาะ สดชื่นไปตามๆกันเลยค่ะ นี่ก็ยังตกอยู่นะคะ วันนี้พี่นาก็เลยพาชมสวนนะในวันที่ฝนพรำซะเลยเนาะ ชอบชอบค่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ อาจจะยาวไปนิดนึงนะ ถ้าใครดูแล้วมีความสุข มีความเพลิดเพลินก็ดูไปจนจบนะคะ สำหรับใครที่แบบว่า เออ ไม่มีเวลานะ จะรีบอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่นาจัดให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สำหรับคุณ อ่า รักต้นไม้ รักสวนแบบพี่นาเนาะ จะเห็นว่าในสวนแห่งนี้นะคะ จะมีต้นไม้เยอะมากเลยเนาะ ก็เป็นความสุขของพี่นาเนาะ เป็นคนที่รักต้นไม้รักป่าไม้มากๆค่ะ บ้านน้อยหลังนี้ก็ปลูกไว้สำหรับพักผ่อนนะคะ จิบกาแฟ ชมต้นไม้ชมนก เป็นความสุขอะค่ะ ความสุขของพี่นาจริงๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ สำหรับในสวนแห่งนี้นะคะ ไม่ได้ทำอ่าอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะ มีแต่ต้นไม้นะคะ มุมนี้พี่นาก็ทดลองเลี้ยงแคตัสนะคะ แล้วก็บัวบกโขด ความจริงบัวบกโขดเขาอยู่ในสวนเยอะเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ต้องไปขุดเข้ามาหรอกค่ะ มันสวยงามตามธรรมชาติอยู่แล้ว อันนี้พี่นาทดลองเนาะ ทดลองขุดมาใส่กระถางนะ สำหรับบัวบกโขดก็แตกยอดแล้วล่ะค่ะ อนาคตนะคะ พี่นาก็อยากจะมีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้เต็มไร่เต็มสวนเลยเนาะ ต้นนี้ก็เป็นต้นแรกนะของบ้านสวนฟาร์มนะคะ ใหญ่มากเลยนะ เป็นประดู่ป่าเนาะ จ้ะ ก็พาชมไปเรื่อยๆเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมเนาะ มาเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟาร์มนะคะ เสียงนกธรรมชาติมีความสุขมากเลยค่ะ สำหรับไม้น้ำเนาะ พี่นาก็ตั้งไปเป็นจุดๆนะ สำหรับในสวน เพราะชอบน้ำด้วยนะคะ มีน้ำแล้วก็ต้องมีปลานะคะ ไว้สำหรับกินยุงเนาะ อันนี้ก็ทรุดโทรมไปแล้วนะ สำหรับบ้านต้นไม้ แต่ก่อนพี่นาก็จะจิบกาแฟอยู่บนบ้านต้นไม้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ขึ้นไม่ได้แล้วค่ะ ผุแล้วค่ะ ก็ทำเป็นค้างให้ต้นไม้ขึ้นได้เลยนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ เห็ดโคนก็มีนะคะ ในไร่ในสวนนี้นะคะ แต่ว่าไม่มากเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพลูป่าเนาะ เป็นต้นพลูป่าที่เขาขึ้นเองนะ เยอะเลยนะ สวยด้วยนะ ใบก็มี ใบด่างก็มีเนาะ เนี่ยเขาขึ้นเต็มเลยนะ ตาม ตามชายไผ่เนาะ แล้วก็เลื้อยขึ้นไปบนกอไผ่เนาะ มันเป็นภาพที่แบบว่า อืม พี่นาชอบมากเลยอะ จ้ะ ก็พาชมถึงท้ายสวนเลยเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ